สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่เกม Assassin's Creed คนทรยศนั่นเองนะ อันนี้ใครเนี่ย อ๋อ คุกนี่หว่าไม่ใช่เคนเวย์กูดูผิด
Master Cormac,
ท่านเคนเวย์
to what do I owe the pleasure?
ผู้มีพระคุณ
I was stopping to restock my ship when I heard the talented Captain Cook was here.
ฉันกำลัง เติมเสบียง อยู่แล้วได้ยิน ว่ากัปตัน คุกอยู่ที่นี่
We have a word.
ขอคุยอะไรด้วยได้ไหม
At your service,
แน่นอนพร้อมรับใช้
as always.
I'm looking for a man.
ฉันกำลังตามหาคนคนหนึ่ง
Captain Louis Joseph Gautier, Chevalier de la Vérendrye.
กัปตันหลุยโจเซฟโอ้ชื่อมึง ยาวจังวะ
The Explorer.
นักสำรวจ ฉันเคยได้ยินชื่อของเขามาก่อน
I have heard of him and his illustrious family.
นะ แล้วก็ครอบครัวของเขา งั้น ก็ฝากบอกพ่อกับแม่เขา
Want to see him.
I send my regards.
ด้วยนะว่าไม่ต้องตั้งชื่อให้ลูกยาวขนาดนี้ก็ได้
Or not. He sailed east a few days ago on a heading to Anticosti.
เขากำลังมุ่งหน้า ไปทางทิศตะวันตกเมื่อวันก่อน มุ่งหน้าไปทางแอนตาร์กติก
Indeed.
งั้นเหรอ
I would advise caution.
ฉันขอแนะนำอะไรนิดหน่อยนะ
Oh, I've been there before.
ฉันเคยไปมาก่อนอ่ะ
Then, I bid you good fortune.
งั้นเหรองั้นก็ขอให้โชคดีนะ
I will be sailing past Conception Bay,
ฉันจะไปที่อ่าวคอนเซปต์น่ะ ถ้านายต้องการความช่วยเหลือ
should you require further assistance.
ล่ะก็นะ
Much obliged.
ยอดเยี่ยมมาก จับมือดีลกันแล้วก็แยกจาก บ๊ายบาย โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย
Grandmaster is pleased, Shay, what you did in New York.
ตรงไหนวะ ไกลปะ ขอดูแป๊บนึงนะ โอ้ fast travel ได้นี่หว่า fast travel เอาไม่ได้หรอ โอเค ช่างมันแล้วกัน
Yeah, it's only a matter of time now before order is restored.
ขี้เกียจอ่าน วะช่างมันแล้วกัน แล้วก็ ต้องเรือไปนะครับผมในเมื่อ
New York was never orderly this.
fast ไม่ได้ ก็ล่องเรือไปเกือบ 2 โลนะเมื่อกี้
Hope gone. Perhaps.
เนี่ย 1,700 กว่า
It couldn't have been easy for you, my lad, but you did what you had to do.
เมตร ตัวฝักยาว บ้านกูยังไม่ยาวเท่านั้นเลย 2 โล
I keep telling myself that.
โอ้โห
We're almost rid of the assassins in New York, and it's not as if the Hellcat didn't try to make you wear a pine overcoat.
แล้วข้างหน้า มีเรืออยู่3 ลำว่ะ ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมัน มันก็น่าจะไม่มีปัญหากับเรานะ เพราะว่านี่ก็ไม่ใช่เขตแดงด้วย
You had no other choice.
เราก็ล่องเรือไปเรื่อยๆ ผมก็จะพูดอะไรไปเรื่อยๆนะ
I chose
มันก็ว่างอ่ะท่านผู้ชม
cast my lot with the
ไม่มีอะไรทำ
We are glad you did, Shay.
<laughs> เพราะมันต้องรอให้เรือมันเล่น อยู่ดีอันนี้ผม
Had you not,
เปิด speed สูงสุดแล้วนะเนี่ย
you might have found yourself at the end of Master Kenway's blade.
มันก็ไปได้เร็วอยู่หรอก
Or yours.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
That's the spirit.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
By killing Hope,
มึงไม่เลี้ยว ให้กูวะ
you not only saved yourself and half of New York from the assassin's poisons,
เอ้ย โอเค ไม่ชน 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 ไม่ชน
you also learned the path we must take next.
ชนเมื่อ วานอะ อ๋อ ปืนใหญ่ มันยิงกันอยู่ใครยิงวะ
Now our task is simple.
อังกฤษกับฝรั่งเศส
Prevent a group of paper skull killers from destroying another city.
เหรอ ช่างหัวมัน แล้วกันเนอะปล่อยมันไป
All in a day's work.
แล้ว ก็ล่องเรือแบบชิวๆกันไปนะ
A long day.
โคตรว่างเลยจริงวะ
Not to be insensitive, sir, but
ข้างหน้าก็มีอีกว่ะศัตรู
what did you learn from the departed damsel?
เยอะว่ะ เดี๋ยวนะ นี่คือมาถึงแล้วใช่ปะ
There may be an alternate route to the west!
แป๊บนึงนะ เขตแดงด้วยว่ะ เดี๋ยวนะ กูทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ โอ้โห เขตแดงด้วยว่ะ เดี๋ยวไปอ้อมไปตรงนู้นใช่ไหม ไปจอดเทียบใกล้ๆกับ ปราการเหรอ เทียบใกล้ๆปราการใช่ปะ เดี๋ยวจะชน
Anticosti is famed for its shipwrecks.
จะชนชนละหนึ่ง ช่าง หัวมัน
They likely believed no one would venture into such dangerous waters.
เดี๋ยวขอ จอดแป๊บ
None but fools and madmen, perhaps?
โอเค
Watch out for those icebergs, Captain.
เดี๋ยวกู ขึ้นตรงนู้นดีกว่าวะได้ไม่ต้องโดนน้ำ เกะกะมันลูกเรือเนี่ย กูช่างให้เกะกะกูไปวันๆว่างั้น โอเค เดี๋ยวนะ ทางนี้ขึ้นได้ปะเนี่ย ไม่ได้นี่หว่า แต่มีกล่องให้กูโอเคดีมาก แล้วมึงนะ แล้วมาจอดตรงนี้แล้วกูขึ้นยังไงอะ อ๋อ ตรงนู้นมีเหรอ ได้ปะเหอะ ได้วะ มึง โอเค ได้อยู่นะ สงสัยมันต้องไม่มีเหตุผลอะไรมาทำให้กูตกใจเล่นๆหรอก พูดตรง มีลูกเรือตรงนู้นใช่ไหม เดี๋ยวนะ ขึ้นทางไงวะ ทางนี้ได้ไหม ขึ้นไงวะ ไต่กำแพงดิ มีที่กูขึ้นไหมเนี่ย
Mills deserved to swing.
อะไรไง ใช่ปะวะ
Place would be overrun with redcoats if we hadn't found him out.
ใช่ปะเหอะ
Makes you wonder how many other
ไม่ได้อะ
riddles this island.
ขึ้นไงวะ
Only a matter of time before someone
เดี๋ยวนะ
Captain's been smelling bile ever since the Frenchman left.
เดี๋ยวนะ ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ กูบอกเลย กูหาทางขึ้นเนี่ย
Never trust him.
ตรงนี้ได้ไหมโอเค ได้ปะวะ ตรงนี้ไม่เข้าไม่ได้ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ขึ้นได้ โอเค มี sniper อยู่ข้างหน้าเรานะผมคนหนึ่ง กระโดดข้ามไป ข้ามไป ไหลต่อเลย มึงจะกระโดดข้ามหัวเขาเพื่อ คนนู้นนะผมเราต้อง steal เราต้องไปขโมยของจากคนนู้นนะผมซึ่ง คำว่า steal กูหมายถึงฆ่านะผม ประมาณนั้นแหละ โอเค เรียบร้อย โปรยยาสลบได้ไหม เรามีกระสุนนี่นี่ ได้ปะวะ หลับ โอเค เรียบร้อย
These documents are nothing but blasphemous symbols and nonsense.
ขอขึ้นตรงนี้ดีกว่า
That French devil was always one for secrets, but he has found the site of a great treasure.
ค่ายตัวนี้ก่อนนะครับผม
I'm sure of it.
ขโมยก่อน แล้วก็รีบไป อุ้ยหลบแป๊บ หลับกันซะ หลับให้หมดซะ
Stop you!
ผมไม่ทันละ มันจับได้แล้ว รีบไปเลย
Ready to open fire. I have him in my sights.
กูไม่สนหรอกว่ามึงเป็นใครกูจะชิ่ง
Let him think he's losing us. We'll surprise him soon enough.
แล้วไปไงต่อ เอ้าทางเดินไม่ได้เหรอ เรือกูโดนยิงเหรอนะ ใช่เรือกูโดนยิง
She's been found.
ชิบเป่งแล้ว ตายปะวะกูโอเคไม่ตาย ทันปะวะ กูหนาวหนาวกูหนาวแล้วกูหนาวแล้ว โอ้กูหนาวแล้วกูหนาวแล้วกูหนาวแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ชิ่งดิรอเหี้ย <laughs> หนีดิ
Put out some flame!
ยิงมายิงกลับแบบไม่โกง
You'll have no argument from me. Set sails! Make haste!
ยิงมายิงกลับไม่โกง มีเรืออังกฤษมาช่วยแล้วมีเรืออังกฤษมาช่วยแล้วเอ้า พังแล้วเหรอล่มแล้วเหรอ โอเคตามนั้น
Still can't get used to that.
มีเรือ อังกฤษมาช่วยกูแล้ว
King George's men will take care of those pirates. We've got our own battles to fight.
สู้ๆนะ สู้ๆนะฝากด้วยนะ ใครคือกัปตันนะไม่รู้ ไปแล้ว โอ้โหกูเห็นน้ำแข็งใหญ่ๆแล้วกูรู้สึกว่า กูไม่ยิงไม่ได้อะ <laughs> กูยิงไม่ได้อะ ดีนะไม่เป็นเหมือนไททานิก
Fire!
ทำลายก่อนทำลายก่อนโอเคไปออกพื้นที่ โอ้วันไม่ใช่ฆ่าเหรอท่านผู้ชมใช่ไหม มันช้าจัง วะโอเค
It was a far closer escape than I'm comfortable with,
เรียบร้อย นี่เป็นการหลบหนีที่ฉันคิดว่าน่า จะสบายใจที่สุดแล้ว
but we have what we came for.
ล่ะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเรือเลอ
Then we know where de la Verendrye's ships are headed?
ดาเนี่ยมันไปที่ไหน ไม่แน่ใจหรอก
Not quite,
แต่เรามีวิธี
but we have the means to find out.
เราต้องให้คุกตีความเอา วานเพชฌฆาตกูรู้แล้วมึงจะมาขัดซับกูทำไมเนี่
We'll need Cook to interpret these maps.
ยหายไปแล้วเนี่ย
Then we should set sail for the coast of Newfoundland.
โอ้โหช่างหัวไหม <laughs> โอเค ห้ามฆ่านะครับผมโอ้ห้ามฆ่า เดี๋ยวนะกูก็ฆ่าไปเยอะอยู่นะไม่บอกกูไม่ได้ฆ่าวะช่างมันเถอะ <laughs> กูฆ่าไปเยอะอยู่นะ โอ้โห 7,000 มันมีอันนี้วานหัวทุยนะครับผม การล่าปลาของเกมนี้ผมยังไม่ได้ดูแล้วมีวานอะไรบ้าง มีวาฬเพชฌฆาตนะครับผมแล้วก็วาฬหัวทุยนั่นเองนะ เอ้ยอันนี้วาฬขาวอันนี้วาฬ ไว้วาฬอันนี้วาฬสีขาวนะครับผมแล้วก็วาฬหัวทุย อันนี้เอ้ยอันนี้วาฬหัวทุย เออใช่ถูกแล้ว เนี่ย humpback whale อ่ะไอ้ humpback วาฬออกเสียงไงวะวาสักอย่างใช่ไหมเถอะ คือไอเนี้ยมันคือวาฬหัวทุยนะครับผมเป็นวาฬที่อยู่ใต้น้ำลึกนั่นเองนะ แล้ว part ที่แล้วมีวาฬนาวาด้วยใช่ไหม ตรงนี้เหรอ ใช่เหรอ จบเกมเลยปะวะ <laughs> ไม่รู้ว่ะ เหมือนจะจบอ่ะ แต่เราก็เหลืออีก2คนที่เรายังไม่ได้ฆ่า โอเคเราไปกันเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยถึงนี่เหมือนกันปะ จบเลยปะวะ ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ทะลุทานไป เรายิงทานได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูกดอะไรกูกดแท็บ ยิงทานน้ำแข็งแตกได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอเค เดี๋ยวนะเจอก้อนใหญ่แล้วกูไม่ยิงรู้สึกว่ามันแปลกๆว่ะ <laughs> อยากยิง ไม่แตกเหรอแตกวะโอเคแตก โอเค รอบนี้ทำอะไร ไปขวาอีก2คนนั้นอีก 3คนนั้นใช่ไหม
Master Cormac, I didn't expect to see you again so soon.
ท่าน คอมแม็กไม่คิดว่า จะเจอกันเร็วขนาดนี้
Found a La Vérendrye's travel plans,
ฉันเจอ แผนที่เดินเรือ
but the devil used some kind of code I
ไอ้ ปีศาจนั่นมันใช้รหัสทำให้ฉัน ไม่รู้เลย
can't figure it out. Maybe you'll have better luck.
บางทีนายอาจจะรู้ก็ได้
How strange.
แปลกจัง
It is a very old cipher.
นี่เป็นรหัสที่เก่ามากเลยนะ
I have seen it once before.
ฉันเคย เห็นมาก่อนแหละ
I could draw you a map.
ฉันวาดให้นายดูได้นะ
Or
หรือ
you could accompany me.
ยังจะไปกับฉันล่ะ
Help me find La Vérendrye.
ช่วยฉันหาทีเถอะ
An urgent matter, then.
คงรีบสินะ
Very well.
ดี
We shall sail together again.
งั้นเราจะไปกันเลยไหม จัดไป อันนี้เรือลาเดอร์คือเรือของไอ
I gather you have some history with our friend Laverandrye.
ชื่อยาว <laughs> ใหญ่ตัวฮะ ชื่อมัน ยาวจริง
A history of instant loathing.
เฮ้ยอยู่ข้างหน้านี่เองเหรอ
I should have known not to trust
โอ้ยโคตรใกล้เลยอ่ะ
my friends
อยู่ตรงไหน วะ
to embrace such a wretch.
My goodness, what could this fellow have done to inspire such enmity?
เรืออังกฤษไฟ ไหม้ เฮ้ยเรืออังกฤษไฟไหม้
I know him only as one of a family of explorers,
มันอยู่นี่ 100% ท่านผู้ชม
extending the boundaries of
อยู่นี่ 100% เลยกูเห็นปูก้อนใหญ่ว่ะ
From the few encounters I've had, I can tell you he's an irascible person.
นี่ด้วย กูยิงทุกก้อนเลยกูเป็นไรวะเนี่ย
Did you hear that?
กูยิงทุกก้อน
Cannon fire. Deep within the fog.
จริงนะถ้าตรงเนี้ยมันแตกอ่ะผมก็อยากยิงเว้ยแต่มันไม่แตกไงมันเป็นแค่นี้
This
เดี๋ยว
They won't
มองไม่เห็น
leave any witnesses to their voyage.
อยู่ไหนวะโอเคเข้าไปนี้โอ้โหกูเห็นแล้วกูทนไม่ไหวจริงๆว่ะ เดี๋ยวนะ มันนี่กูหาตำแหน่งนี่ว่ะ
We must take care.
อุ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
A fleet captain! We found
เอ้า
Let us hope we are not too late. They have us at a serious disadvantage.
เดี๋ยวนะสงครามเหรอ
Gaining on them. Morgan won't let
จัดไป ยิงมา เดี๋ยวมึงรอแป๊บนึง โอเคแตกหนึ่งลำโอ้โห6 รุม 6 รุม 1นี่หว่า ถ้าพวกมึงแพ้นี่พวกมึงเสียหมานะกูบอกเลยนะ พวกกูตายก่อน กูจุดไฟรอด้วยอ่ะ หนีไม่ได้ด้วยนะต้องสู้ด้วยนะ6 รุม 1เนี่ย โอ้โหกูถามจริงเหอะ โอเค น่ารำคาญว่ะจริงปะ ไอ้ลำใหญ่เอาก่อนเลยก็ได้ เราเคลียร์ลำเล็กไปเหลือลำเดียวแล้ว ไม่ยิงเหรอนึกว่ายิง แล้วกูจะเร่งเครื่องทำไมเนี่ย โอเคลำเล็กไปละ ลำใหญ่ไปละ เอ๊ะสุดท้ายหนีเหรอวะ หนีเหรอ ไม่หนีนี่หว่า จัดไปหนึ่งที แถมให้ด้วย เรียบร้อยอุ้ยชนว่ะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เรียบร้อยแตกหมด
It won't slow us down for long.
หมดแล้วนะมีอะไรอีกวะ
Take them by surprise.
เรียบร้อย
Brace!
ยิงอะไรมา มอท่าเหรอ โอ้โหเรือกูล่มแน่
It's an ambush!
กูรู้คือการซุ่มโจมตี
Steady the ship!
ยึดเรือไว้อย่าให้เรือล่ม ทำถูก ไม่งั้นเรือโดนยิงล่มแน่
Where are they?
เมื่อมันยิงอยู่ตรงไหนวะ
They're within mortar range, that's all I know.
อยู่ในระยะมอท่าแน่นอนใช่ไหม อยู่ไม่ไกลนะแปลว่ามันอยู่ไม่ไกลแน่นอนอยู่แล้วแล้วมันอยู่ตรงไหนก่อน
Loose and catch the wind!
เจอแล้ว ใช่ไหม ใช่
It's the Gear 4.
ใช่ไหม
Irksome to the last.
โห
Andre must have stayed behind to stop us. And no doubt volunteered for the job.
เรือมึง ไปชนกูอย่างเดียวเลยไง จุดประสงค์แน่นอน เดี๋ยวนะทิ้งห่างก่อน เอ้ยกูติดอะไรอ่ะ ไอ้น้ำแข็งไอ้ แต่มันไม่ยิงกูใส่กูเลยนะทำไมวะ นี่กูยิงฮาวี่ใส่มึงรัวๆเลยนะเนี่ย อ้าวติดน้ำแข็งเหมือนกัน เจ็บว่ะ เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะกูเจ็บอยู่นะ อุ้ย ก้อนน้ำแข็งใหญ่เยอะมาก มองไม่เห็นเลย โดนไหมเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ อยู่ดีหน้าจอแตกตกใจหมด มึงเอาไฟไปแดกไป สองกระบอกเลยเป็นไง กระสุนหมดเหรอ หมดว่ะมาท่าหมดแล้ว มึงล่อสักกระสุนหมดเลยนะ ฮาวี่ก็เหลือ11นัดเอง มองไม่เห็นวะ มองไม่เห็นวะ โดนปะวะ ไม่โดน อยู่ไหนวะ ทำลายก้อนน้ำแข็งก่อน โดนแหละรอบนี้ ไม่โดนวะ โอ้มึงเดินไปไกลมากเลยอ่ะ มันจะชนกูอย่างเดียวเลย ไอ้ก้อนน้ำแข็งนี่กูโคตรน่ารำคาญเลยจริงมั้ย โอ้โห เหมือนกูโดนเผาอ่ะ เรือมึงใหญ่มาก เรือมึงใหญ่มาก มันรู้สึกเหมือนกูโดนปลาวาฬเลย เหมือนกูโดนปลาวาฬเข้ามาเนี่ย ยิงดิ โอเค เก่งกว่าแล้วไงวะก็แค่เป้าใหญ่เท่านั้นอะมองไม่เห็นอีกแล้ว โอเคเห็นแล้ว ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปอีก ขู่ทุกดอกเป็นไง กะล่วงหน้า มัน slow motion โดนไหมเหอะ โอเคมีทุกดอก มึงเร็วจังวะ ลำบากไหมก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะผู้ชมพูดตรงๆว่า เรียบร้อยนะครับผม โดนอะไรไม่โดนโดนกระบอกหน้ากูยิงล่วงเจริญพร ไปแล้ว มองไม่เห็นเลยจริงมาก <laughs> เรื่องมันใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวนะ คนนั้นใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยมึงต้องโดนสักทีดิโอเคโดนเรียบร้อยหนึ่งตัว ไม่ตายเหรอ โอเคตาย เดี๋ยวนะมึงยังด่ากูไอ้ลูกชาวนาอยู่ใช่ไหมอ๋อกูจำไม่ได้ไอ้นี่มันชอบด่ากูลูกชาวนานี่หว่า ไอ้ลูกชาวนา แกยังมั่นใจอยู่หรือเปล่าว่าพวกทำผ้ามันทำถูกแล้วฉันมั่นใจมากที่สุดแล้วล่ะ เรียบร้อยตุ้มกลับ นี่คือกระดาษอะไรวะ ไอ้เลวเว้ย อาคิลิสกับเลียมล่วงหน้าไปทางเหนือแล้ว โฮปทำถูกแล้ว ฉันทำหน้าที่เป็นตัวล่อ
Distraction.
โอเคกูพูดเร็วไป โอ้ล่วงตกน้ำ เสียงดังจ๋อมเลยนะ เจ็บไม่พอกูต้องหนาวอีกใช่ไหมเพราะกูเป็นคนที่มันปั๊ม <laughs> กูเจ็บไม่พอ กูโดนแทงแล้วเจ็บไม่พอกูต้องหนาวอีก
Thanks for your help,
ขอบคุณที่ช่วยกัปตันคุก
Captain Cook.
You're welcome, Captain Cormac.
ยินดีอยู่แล้วกัปตันเคนเวย์เอ้ ย
Sailing with you is
กัปตันคอมแม็กกูไปเคนเวย์เฉยเลยการล่องเรือกับนายเนี่ยโคตรน่าสนใจดู
interesting.
เหมือนว่าปัญหา
Trouble does seem to find us, it's true.
มันชอบมาหาเรา มันจริงนะ ขอพูดตรงๆเลยได้ไหม
Tell me the truth. Are you fellows with a larger organization?
นายเนี่ยทำงานในองค์กรใหญ่ใช่ไหม
The Board of Admiralty, you take your orders directly from His Majesty, don't you?
ผู้การ กองทัพเรือ นายรับคำสั่งโดยตรง จากเขาใช่ไหม
We couldn't tell you, even if we were.
เราบอกไม่ได้หรอกนะ ต่อให้ใช่ก็เหอะ
You should have these maps.
นายต้องการแผนที่นี้
The La Verendrye won't need them anymore.
เดลาวาเลนเดียไม่ต้องการมันอีกแล้ว
We'll contact you in regards to sponsoring future voyages, Captain.
เราจะติดต่อนายไปอีกในอนาคต กัปตัน
Much obliged.
ยินดีมาก บ๊ายบาย อันนี้ผมก็เริ่มอยากรู้แล้วนะ ถ้าเชมันจัดการเสร็จอ่ะ มันจะเป็นยังไงต่อวะ พูดตรงๆนะ เริ่มงงแล้ว เอาจริงวะ เริ่มอยากรู้แล้ว ไอ้อย่างไอ้แคนเวย์อ่ะ มันเป็นโจรสลัดกับเป็น assassin เสร็จใช่ไหม แล้วมันเลิกเป็นใช่ไหม มันไปไอ้นี่ต่อเว้ย มันไปเลี้ยงลูกมันต่อ เข้าใจ feel ป่ะ แต่ผมอยากรู้ว่าไอ้คอแม็กเนี่ย มันจะเป็นยังไง ไอ้ผมว่าไอ้แคนเวย์กำตาชื่ออะไรนะ ไอ้มันยศอะไรวะ ไอ้แคนเวย์ที่อยู่ในแฮมผ้า ผมว่าไอ้คนนั้นอ่ะ เป็นลูก ก็น่าเหมือนอยู่นะ แต่ผมจำชื่อลูกของแคนเวย์ ลูกชายแคนเวย์ไม่ได้ คือแคนเวย์มีลูกชายกับลูกสาวใช่ปะล่ะ คนแรกชื่ออะไรนะ <laughs> กูจำได้เหมือนกัน คือไอ้ลูกชายน่าจะเป็นลูกชายแคนเวย์เว้ย มันน่าจะเป็นลูกชายแคนเวย์คนนั้น ลูกชายแคนเวย์กับไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะที่ผมบอกว่าหน้าเจี๊ยะ <laughs> กูจำชื่อไม่ค่อยได้หรอกมึงตรง นี่ผมไปเล่น part หน้าดีกว่า อันนี้ผมก็จะชิวๆนะครับ คือผมเริ่มงงแล้วจริงว่าผมคิดนะว่าไอเชเนี่ยมันจะไปทำอะไรต่อ ผมอยากรู้ตรงเนี้ย แล้วที่เล่นมาก็เหมือนกับ มันเป็นคนทรยศอ่ะเข้าใจ feel อย่างงี้ไหม มันตั้งใจที่จะทรยศเอง มันไม่ตั้งใจที่จะแบบคืนดีหรือคุยเลยอะไรประมาณเนี้ยโหมันทรยศถึงขนาดแบบไปฆ่าผู้หญิงที่แม่งรักอ่ะ เข้าใจ feel วะ เป็นผู้ชายที่สุด <laughs> main mission เนื้อเรื่องหลักใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องสุดท้ายแล้วป่ะ เพราะว่าเดอลามันก็ตายไปแล้วใช่ป่ะล่ะ ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องสุดท้ายแล้ว เราน่าจะไม่อย่าพึ่งเลยดีกว่าไหม ความคิดผมนะ เอาไว้เล่น part หน้าดีกว่า นี่น่าจะจบแล้ว มันน่าจะเป็นเนื้อเรื่องแบบเข้าไปปุ๊บอาจจะเป็นเนื้อเรื่องยาวไปเลยอ่ะ เข้าใจ feel ไหม ยาวไปเลยโดยที่แบบเราไม่ต้องไปทำอะไรอะไรประมาณเนี้ย ก็เอาไว้ part หน้าแล้วกันเนอะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค อันนี้เราก็ไม่ต้องเป็นต้องฟาร์มอะไรแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม ถ้าผมจำไม่ผิด โอเค งั้นก็ part นี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อันนี้เป็นคลิปสั้นๆเลย โอเค ก็คลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ กดแชร์เพื่อมาติดตามผมเยอะๆด้วยนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะ แล้วก็พูดยังไงต่อวะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ถ้าไททานิก ท่านผู้ชม ไททานิก ไททานิก โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ